ดาวศุกร์ย้ายออกจากเรือนมรณะ วันที่ ยี่สิบ มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะคะ ดวงเมืองประเทศไทยและดวงโลก พ้นขีดอันตรายแล้วค่ะ การที่มีคนมีชื่อเสียงนะคะ ดารานักแสดง เสียชีวิตมากมายในช่วงที่ผ่านมาเป็นเพราะดาวศุกร์โคจรเข้าไปในเรือนมรณะ ต่อจากนี้ไปนะคะ คนเสียชีวิตจะลดลงนะคะ ความสุขของคนในดวงเมืองประเทศไทยจะมีมากขึ้น ความสุขของคนในดวงโลกจะมีมากขึ้นนะคะ คนจะมีเงิน มีทรัพย์สิน มีแรงในการจับจ่ายใช้สอยมากขึ้น รวยขึ้นนั่นเองค่ะ รายได้รายรับจะมากขึ้นนะคะ แล้วก็ประเทศไทยเนี่ยจะมีข่าวดีเกิดขึ้นมากมายเลยมีเรื่องดีๆเกิดขึ้นกับประเทศไทยมากมายนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการแข่งขัน การประกวด จะมีมากกว่าช่วงที่แล้วอีกนะคะ แล้วก็ดารานักแสดงจะสร้างชื่อให้กับประเทศไทยคนในดวงเมืองมีความสุขมากขึ้น นอกประเทศไทยนะคะ สงคราม อิสราเอลนะคะ กับฮามาสเนี่ย น่าจะยุติลงภายในเวลาต่อจากนี้อีกไม่นานค่ะ แล้วก็ในเขตประเทศไทยนะคะ ฝุ่นมลพิษต่างๆเนี่ยจะลดลงนะคะ อากาศจะสะอาดมากขึ้นนะคะ ความสกปรกอะไรจะหายไปค่ะ คนที่เจ็บป่วยไข้นะคะ เข้าโรงพยาบาลอะไรเนี่ย ก็จะสุขภาพดีขึ้นหายนะคะ โรคภัยไข้เจ็บก็จะลดลงค่ะ จะมีแต่สิ่งดีๆเข้ามามากมายนะคะ ประเทศไทยและโลกเรานะคะ พ้นขีดอันตรายแล้วค่ะ เตรียมเฮ่เลยค่ะ